คุณเคยสังเกตไหมครับว่า ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนี้ทำไมคนบางคนถึงสามารถก้าวผ่านวิกฤตและวิกฤตเล่า แม้ว่าจะล้มลุกคลุกคลานกี่ครั้ง พวกเขาก็กลับมายืนได้อีกครั้ง และไม่ใช่แค่ยืนได้เท่านั้น แต่ยังดึงดูดให้คนเชื่อมั่นเชื่อฟังและเดินตามพวกเขาอย่างไม่ลังเลอีกด้วย พูดตรงๆเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบเขา แต่มีบุคคลหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงพลังของจิตวิทยาการไม่ยอมแพ้ได้อย่างชัดเจน และนั่นคือโดนัลด์ทรัมป์ครับ จากนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ที่เคยล้มละลาย สู่ดาราเรียลิตี้และก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐถึง 2 สมัย โดยเฉพาะการกลับมาชนะการเลือกตั้งในปี 2024 หลังจากเผชิญความท้าทายมากมาย
Fuel for Life podcast.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน เรากลับมาพบกันอีกครั้งในพอดแคสต์ Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิตนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงจิตวิทยาของคนที่ไม่เคยยอมแพ้อย่างโดนัลด์ทรัมป์ครับ และที่สำคัญเราจะเรียนรู้ว่าจะทำอย่างไรให้คนเชื่อมั่นและเชื่อฟังเรา ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนกำลังต้องการทักษะนี้อย่างมาก ในยุคที่ทุกคนต่างก็มีเสียงของตัวเองบนโลกออนไลน์ ในตอนนี้เราจะพูดถึง 3 ประเด็นสำคัญด้วยกันครับ 1. จิตวิทยาของคนที่ไม่เคยยอมแพ้ 2. เทคนิคการสื่อสารที่ทำให้คนเชื่อและเชื่อมั่นและ 3. วิธีการสร้างแบรนด์ตัวเองให้โดดเด่นแบบที่คุณเองก็ทำได้ และคุณผู้ฟังครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือ เราอยู่ในยุคที่ความน่าเชื่อถือกลายเป็นสกุลเงินใหม่ของโลก ในขณะที่เศรษฐกิจไทยและทั่วโลกกำลังเผชิญความท้าทาย การเรียนรู้ที่จะไม่ยอมแพ้และสร้างความเชื่อมั่นให้กับคนรอบข้าง อาจเป็นทักษะสำคัญที่สุดที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จในยุคนี้ ย้อนกลับไป ในช่วงปี 1946 ที่ควีนส์ นิวยอร์ก มีเด็กชายคนหนึ่งเกิดมา ในครอบครัว นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เขาเติบโตมาในครอบครัวที่พ่อของเขาเฟร็ดทรัมป์เป็นคนที่เข้มงวด และมีความคาดหวังสูงมาก แม้จะอยู่ในครอบครัวที่มีฐานะดี แต่พ่อของเขาสอนให้เขาทำงานหนักเสมอ ชีวิตคือสงคราม นี่คือคำสอนที่พ่อของทรัมป์มักพูดกับลูกๆเสมอ ทรัมป์เล่าในหนังสือของเขาว่าเขาไม่เคยได้ยินพ่อพูดคำว่าล้มเหลวเลยสักครั้ง แม้ในวันที่ธุรกิจไม่เป็นไปตามแผน คุณผู้ฟังลองจินตนาการภาพเด็กชายวัย 13 ปี ที่พ่อส่งไปเรียนในโรงเรียนทหาร เพราะพฤติกรรมก้าวร้าวและดื้อรั้น ที่นั่นเขาต้องตื่นตี 5ทุกเช้า ออกกำลังกายหนักและใช้ชีวิตภายใต้วินัยเหล็ก ในขณะที่เพื่อนๆวัยเดียวกันกำลังใช้ชีวิตวัยรุ่นอย่างสนุกสนาน แต่สิ่งที่โดนัลด์เรียนรู้จากประสบการณ์นั้นคือ ความอดทน ความแข็งแกร่ง และที่สำคัญที่สุด การไม่ยอมแพ้ไม่ว่าสถานการณ์จะยากลำบากแค่ไหน หลังจบการศึกษา เขาเข้าทำงานในบริษัทของพ่อ และเริ่มสร้างอาณาจักรของตัวเอง แต่ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป คุณผู้ฟังครับ ในช่วงทศวรรษ 1990 ธุรกิจคาสิโนของทรัมป์ในแอตแลนติกซิตี้ประสบปัญหาหนักหนี้สินมหาศาลกว่า 900 ล้านดอลลาร์ทำให้เขาเกือบล้มละลาย ลองนึกภาพชายคนหนึ่ง ที่เคยประกาศตัวเป็นราชาแห่งหนี้ ต้องเผชิญกับสื่อที่พาดหัวข่าวถึงความล้มเหลวของเขาทุกวัน เจ้าหนี้ไล่ตามทวงหนี้ และนักวิจารณ์ทุกคนบอกว่าเขาจบแล้ว นี่ไม่ใช่แค่ความล้มเหลวทางธุรกิจ แต่เป็นการพังทลายของตัวตนและชื่อเสียงที่เขาสร้างมาตลอดชีวิต คุณจะรู้สึกอย่างไรครับ หากคุณสูญเสียทุกอย่างที่คุณภาคภูมิใจในชั่วข้ามคืน แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจครับ ในขณะที่หลายคนอาจจะยอมแพ้และหลบไปอยู่อย่างเงียบๆ ทรัมป์กลับเลือกที่จะไม่ให้ความล้มเหลวนี้ กลายเป็นบทสรุปของชีวิตเขา จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อทรัมป์ตัดสินใจ เปลี่ยนกลยุทธ์จากการเป็นแค่นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ มาเป็นการขายแบรนด์ทรัมป์แทน คุณเคยสังเกตไหมครับว่า หลังจากวิกฤตทางการเงิน แทนที่ทรัมป์จะหลบหน้าหรือเปลี่ยนชื่อธุรกิจ เขากลับยิ่งประกาศชื่อทรัมป์ให้ดังกว่าเดิม เขาไม่ได้หลบซ่อนความล้มเหลว แต่กลับใช้มันเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวความสำเร็จในหนังสือ The Art of the Comeback ทรัมป์เขียนว่า ฉันไม่เคยยอมแพ้ ไม่มีทางเลยที่ฉันจะยอมแพ้ และนี่ไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นความเชื่อที่ฝังลึกในตัวเขา ในปี 2004 เมื่อรายการ The Apprentice ออกอากาศครั้งแรก ทรัมป์ได้สร้างภาพลักษณ์ใหม่ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจ เขาเปลี่ยนความล้มเหลวในอดีตให้กลายเป็นบทเรียนที่มีค่า และที่สำคัญที่สุด เขาพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเขาคือผู้ชนะ จนกระทั่งผู้คนเริ่มเชื่อว่านั่นคือความจริง ลองนึกภาพชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่บนดาดฟ้าของตึกสูงตระหง่าน หลังจากเคยล้มลงจนถึงก้นเหวกำลังพูดกับกล้องโทรทัศน์ว่าคุณถูกไล่ออก ในขณะที่คนนับล้านดูเขาด้วยความชื่นชม นี่คือพลังของการไม่ยอมแพ้ และการควบคุมเรื่องราวของตัวเองครับ ทรัมป์ไม่ให้คนอื่นเล่าเรื่องความล้มเหลวของเขา เขาเล่าเรื่องนั้นเอง และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นตำนานแห่งการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ คุณผู้ฟังครับ คุณเคยล้มเหลวแล้วรู้สึกอยากหลบซ่อนไหม หรือคุณเคยรู้สึกว่าคนอื่นไม่เชื่อในตัวคุณไม่ฟังคุณ บางทีสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้จากทรัมป์คือ อย่าให้เรื่องเล่าของคุณถูกกำหนดโดยคนอื่น จุดสูงสุดของเรื่องราว การไม่ยอมแพ้ของทรัมป์คงหนีไม่พ้น การที่เขาก้าวเข้าสู่การเมือง และชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปี 2016 ทั้งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะทำได้ ลองย้อนกลับไปในช่วงที่ทรัมป์ประกาศลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองทุกคนหัวเราะ สื่อมองว่าเป็นเรื่องตลกนักวิเคราะห์ให้โอกาสชนะแทบเป็นศูนย์ ในคืนที่มีการประกาศผลการเลือกตั้งโลกทั้งใบตกอยู่ในความเงียบงัน เมื่อตัวเลขคะแนนเลือกตั้งค่อยๆชี้ไปที่ชัยชนะของทรัมป์ ผู้สื่อข่าวหลายคนถึงกับน้ำตาไหล นักวิเคราะห์การเมืองหลายคนยอมรับว่าพวกเขาผิดถนัด แต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือการที่เขากลับมาชนะการเลือกตั้งอีกครั้งในปี 2024 หลังจากที่ต้องเผชิญกับคดีความมากมาย การถูกฟ้องร้อง ถูกถอดถอน และแม้กระทั่งการเสียการเลือกตั้งในปี 2020 ซึ่งหลายคนคิดว่านั่นคือจุดจบทางการเมืองของเขาแล้ว คุณลองจินตนาการดูนะครับ ชายที่อายุกว่า 70 ปี ที่เคยเป็นประธานาธิบดีมาแล้ว เคยพ่ายแพ้มาแล้ว แทนที่จะพักผ่อนสบายๆกับความมั่งคั่งของตัวเอง กลับเลือกที่จะต่อสู้อีกครั้ง ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมาย นี่แหละครับ คือพลังของการไม่ยอมแพ้ ไม่มีคำว่าจบในพจนานุกรมของทรัมป์ มีแต่คำว่าชั่วคราวเท่านั้น ตอนที่ทรัมป์ยืนอยู่บนเวที ในคืนชัยชนะครั้งที่2เสียงปรบมือดัง กึกก้องไปทั่วห้อง คนที่เคยหัวเราะเยาะเขากลับต้องปรบมือให้ คนที่เคยบอกว่าเขาไม่มีวันกลับมาได้อีก ต้องยอมรับว่าพวกเขาคิดผิด และนั่นคือบทเรียนสำคัญสำหรับเราทุกคน คุณผู้ฟังครับ บางครั้งความสำเร็จไม่ได้เกิดจากความสามารถหรือโชคชะตาเท่านั้น แต่เกิดจากความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ไม่ว่าคนรอบข้างจะพูดอะไรก็ตาม ถ้าทรัมป์ฟังเสียงวิจารณ์และยอมแพ้ตั้งแต่แรก เขาคงไม่มีวันได้ยืนอยู่ในทำเนียบขาวเลยสักครั้ง ความสำเร็จของเขาไม่ได้เกิดจากการไม่เคยล้มเหลว แต่เกิดจากการลุกขึ้นยืนใหม่ทุกครั้งที่ล้ม คุณผู้ฟังครับ คุณกำลังเผชิญกับความท้าทายอะไรในชีวิตบ้าง มีเรื่องอะไรที่คุณอยากทำแต่ยังไม่กล้าลงมือ เพราะกลัวความล้มเหลวหรือไม่ หรือคุณเคยล้มเหลวมาแล้ว และกำลังลังเลที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่ คุณผู้ฟังครับ ต่อจากเรื่องราวที่เราได้พูดถึงไปแล้ว ผมอยากชวนคุณมาวิเคราะห์ว่า อะไรคือปัจจัยที่ทำให้โดนัลด์ทรัมป์ประสบความสำเร็จ ท่ามกลางสถานการณ์ที่คนส่วนใหญ่คงยอมแพ้ไปแล้ว ปัจจัยแรกที่ผมมองเห็นชัดเจนก็คือ การสร้างตัวตนที่โดดเด่น หรือที่เราเรียกว่า personal branding นั่นเอง คุณเคยสังเกตไหมครับว่า ทุกที่ที่ทรัมป์เป็นเจ้าของ จะต้องมีชื่อทรัมป์ติดอยู่ด้วยตัวอักษรสีทองขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นตึกโรงแรม สนามกอล์ฟหรือแม้กระทั่งขวดน้ำนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความหลงตัวเองนะครับ แต่เป็นกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ที่ชาญฉลาดลองนึกภาพว่าทุกครั้งที่คุณเห็นชื่อทรัมป์อยู่บนอาคารสูงใหญ่ สมองของคุณจะเชื่อมโยงชื่อนี้กับความหรูหราความสำเร็จ และความยิ่งใหญ่โดยอัตโนมัติ ปัจจัยที่ 2 คือ ภาษาและวิธีการสื่อสารที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร ทรัมป์พูดภาษาที่เข้าใจง่าย ตรงไปตรงมาใช้คำซ้ำๆ และประโยคสั้นๆ แทนที่จะพูดว่าเรามีแนวโน้มที่จะพัฒนาแผนการด้านเศรษฐกิจที่เป็นไปได้ในอนาคต เขาจะพูดว่าเราจะทำให้อเมริกายิ่งใหญ่อีกครั้ง คุณผู้ฟังลองสังเกตนะครับคำพูดของทรัมป์มักจะเต็มไปด้วยคำว่ายิ่งใหญ่ที่สุด ดีที่สุด เร็วที่สุด ชนะ แทนที่จะให้รายละเอียดที่ซับซ้อน และสิ่งนี้ทำให้คนทั่วไปเข้าใจและจดจำได้ง่าย ปัจจัยที่ 3 ที่น่าสนใจมากๆ คือ ความกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง คุณเคยสังเกตไหมครับว่าทรัมป์ไม่เคยพยายามเปลี่ยนตัวเองให้เป็นที่ยอมรับของทุกคน เขาไม่เคยกลัวที่จะพูดในสิ่งที่คนอื่นอาจไม่เห็นด้วย เวลาที่นักการเมืองส่วนใหญ่พยายามพูดให้ทุกคนชอบ และพยายามไม่ทำให้ใครไม่พอใจ แต่ทรัมป์กลับเลือกที่จะพูดในสิ่งที่บางคนอาจรัก และบางคนอาจเกลียด แต่ไม่มีใครเฉยๆกับเขา และปัจจัยสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือ ความสามารถในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เวลาที่ทรัมป์ถูกวิจารณ์หรือถูกโจมตี แทนที่เขาจะหลบเขากลับโต้กลับทันที และมักจะพลิกสถานการณ์ให้กลายเป็นประเด็นที่เป็นประโยชน์กับเขา ลองนึกภาพ นักการเมืองที่ถูกสื่อโจมตีส่วนใหญ่จะเงียบ หรือไม่ก็ออกมาปฏิเสธอย่างสุภาพ แต่ทรัมป์กลับตอบโต้อย่างรุนแรง เรียกสื่อว่า fake news และทำให้ฐานสนับสนุนของเขาเชื่อว่าเขากำลังถูกรุมเล่นงาน ซึ่งกลับยิ่งทำให้ผู้สนับสนุนจงรักภักดีกับเขามากขึ้น คุณผู้ฟังครับ คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งเรากลัวที่จะแสดงความเป็นตัวของตัวเองออกมา เพราะกลัวคนอื่นจะไม่ชอบ บางทีนี่อาจเป็นจุดที่ทำให้เราไม่โดดเด่นในโลกที่ทุกคนพยายามเป็นเหมือนกันหมด ทีนี้มาดูกันว่า อะไรคือจิตวิทยาเบื้องหลังความสำเร็จของทรัมป์และทำไมเขาถึงไม่เคยยอมแพ้ สิ่งแรกที่ผมสังเกตเห็นคือ จิตวิทยาของความเชื่อมั่นแบบไร้ขีดจำกัด คุณจะไม่เคยได้ยินทรัมป์พูดว่าฉันอาจทำไม่ได้ หรือมันยากเกินไป เขามีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยม แม้ในยามที่ทุกคนบอกว่าเขาไม่มีทาง นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า self-fulfilling prophecy หรือคำทำนายที่เป็นจริงด้วยตัวเอง เมื่อคุณเชื่อว่าตัวเองจะชนะ คุณจะทำทุกอย่างเพื่อให้มันเป็นจริง และในทางกลับกัน ถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองจะล้มเหลว คุณก็มักจะล้มเหลวจริง ๆ จิตวิทยาอย่างที่ 2 คือ การมองความล้มเหลวเป็นเพียงข้อมูล ไม่ใช่การตัดสินคุณค่าของตัวเอง ทรัมป์มองว่าการล้มละลายไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนล้มเหลว แต่หมายถึงกลยุทธ์ที่เขาใช้ในตอนนั้นไม่ได้ผล และเขาต้องเปลี่ยนแปลง คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับ เวลาที่เราล้มเหลวในบางเรื่องเรามักจะคิดว่าฉันมันไม่เก่งพอ ฉันทำอะไรก็ไม่สำเร็จ แต่ทรัมป์กลับคิดว่านี่เป็นแค่วิธีหนึ่งที่ไม่ได้ผล ฉันจะลองวิธีอื่น จิตวิทยาที่ 3 คือ การไม่ยึดติดกับความคิดเห็นของคนอื่น ทรัมป์ไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อให้ทุกคนชอบหรือยอมรับ เขาสนใจแค่เป้าหมายของตัวเอง และทำทุกอย่างเพื่อให้ถึงจุดนั้น โดยไม่สนใจว่าใครจะพูดอะไร ลองนึกดูนะครับ เวลาที่เราจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง เรามักจะคิดว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไร ถ้าเราล้มเหลว คนอื่นจะหัวเราะเยาะเราไหม แต่ทรัมป์ไม่เคยคิดแบบนั้น เขาสนใจแค่ว่าสิ่งที่เขาทำจะนำไปสู่เป้าหมายของเขาหรือไม่ และจิตวิทยาสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆ คือ การสร้างเรื่องเล่าของตัวเอง ทรัมป์ไม่ปล่อยให้คนอื่นหรือสื่อเป็นคนกำหนดว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นคนเล่าเรื่องราวของตัวเอง และควบคุมการรับรู้ของคนอื่นที่มีต่อเขา เขาเรียกตัวเองว่าผู้ชนะนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนคนเริ่มเชื่อว่านั่นคือความจริง แม้ว่าจะมีหลักฐานที่ขัดแย้งก็ตาม นี่คือพลังของการควบคุมเรื่องเล่า คุณผู้ฟังครับ คุณกำลังปล่อยให้คนอื่น หรือเหตุการณ์ภายนอกเป็นคนกำหนดว่าคุณเป็นใคร หรือคุณกำลังเป็นคนเล่าเรื่องราวของตัวเองอยู่ คราวนี้ผมอยากพูดถึงความผิดพลาดที่คนส่วนใหญ่มักทำ ซึ่งทรัมป์หลีกเลี่ยงได้อย่างชาญฉลาด ความผิดพลาดแรกคือ การยอมแพ้เมื่อเจออุปสรรคครั้งแรก คนส่วนใหญ่มักจะถอดใจเมื่อเจอความล้มเหลว เราถูกสอนให้กลัวความล้มเหลว และมองว่ามันเป็นเรื่องน่าอาย ลองนึกย้อนไปนะครับ ตอนที่เราเป็นเด็กเวลาที่เราสอบได้คะแนนน้อย เราถูกลงโทษ หรือถูกทำให้อาย เวลาที่เราทำอะไรผิด เราถูกบอกว่าทำไมไม่ระวังให้มากกว่านี้ เราจึงถูกฝังความคิดว่า ความล้มเหลวเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น แต่ทรัมป์กลับมองว่าความล้มเหลวเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการสู่ความสำเร็จ เขาล้มละลายหลายครั้ง แต่ไม่เคยมองว่ามันเป็นจุดจบ เขามองว่ามันเป็นเพียงบทเรียนที่มีค่า ความผิดพลาดที่ 2 คือ การพยายามให้ทุกคนชอบ คนส่วนใหญ่พยายามทำตัวให้เป็นที่ยอมรับของทุกคน เราอยากให้ทุกคนเห็นว่าเราเป็นคนดี เป็นคนเก่ง แต่ความจริงก็คือไม่มีทางที่ทุกคนจะชอบหรือเห็นด้วยกับเราได้ทั้งหมด ทรัมป์เข้าใจเรื่องนี้ดี เขาจึงไม่สนใจที่จะเป็นที่รักของทุกคน แต่เลือกที่จะเป็นที่รักอย่างล้นหลามของคนกลุ่มหนึ่ง แม้จะหมายถึงการเป็นที่เกลียดชังของอีกกลุ่มก็ตาม ความผิดพลาดที่ 3 คือ การไม่กล้าแสดงจุดยืนอย่างชัดเจน คนส่วนใหญ่มักจะพูดคลุมเครือ เพื่อที่ว่าหากผิดพลาดจะได้มีทางออก แต่ทรัมป์กลับแสดงจุดยืนอย่างชัดเจนและแข็งกร้าว แม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะเปลี่ยนความคิดในภายหลัง แต่ในทุกขณะเขาจะพูดด้วยความมั่นใจเต็มที่ ราวกับว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงที่ไม่อาจโต้แย้งได้ และความผิดพลาดสุดท้ายที่น่าสนใจคือ การกลัวที่จะล้มคนอื่น คนส่วนใหญ่รู้สึกไม่สบายใจที่จะต่อสู้หรือขัดแย้งกับคนอื่น โดยเฉพาะในสังคมไทยที่เราถูกสอนให้เกรงใจ ไม่กล้าแย้ง ไม่กล้าต่อสู้ แต่ทรัมป์ไม่เคยลังเลที่จะเผชิญหน้ากับคู่แข่ง หรือผู้ที่วิจารณ์เขาอย่างตรงไปตรงมา เมื่อใครโจมตีเขา เขาจะโจมตีกลับทันที และมักจะโจมตีหนักกว่าที่ถูกโจมตีเสียอีก คุณผู้ฟังครับ คุณเคยตกอยู่ในความผิดพลาดเหล่านี้ไหม คุณเคยยอมแพ้ง่ายๆ เมื่อเจออุปสรรค คุณเคยพยายามให้ทุกคนชอบคุณ จนไม่กล้าแสดงความเป็นตัวของตัวเอง หรือคุณเคยกลัวความขัดแย้งจนยอมให้คนอื่นเอาเปรียบ โดยไม่กล้าสู้กลับ จากเรื่องราวและการวิเคราะห์ทั้งหมด มีบทเรียนสำคัญที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากทรัมป์ บทเรียนแรก ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ เราเห็นได้ชัดว่าทรัมป์ไม่เคยยอมให้ความล้มเหลวในอดีตกำหนดอนาคตของเขา เขามองความล้มเหลวแค่เป็นข้อมูลเพื่อปรับปรุงตัวเองในอนาคต คุณผู้ฟังลองนึกภาพนะครับ เวลาที่คุณล้มเหลวในบางเรื่อง เช่น การสมัครงานไม่ผ่าน ธุรกิจขาดทุน หรือความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นดั่งที่หวัง คุณมักจะรู้สึกอย่างไร หลายคนมักจะรู้สึกว่า ฉันมันไม่เก่งพอ ฉันคงไม่เหมาะกับเรื่องนี้ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองดูบ้าง เราอาจจะพูดกับตัวเองว่า เอาล่ะ ฉันเพิ่งค้นพบอีกหนึ่งวิธีที่ไม่ได้ผล นั่นหมายความว่า ฉันเพิ่งเข้าใกล้คำตอบที่ถูกต้องอีกหนึ่งก้าว บทเรียนที่ 2 พลังของการสร้างแบรนด์ตัวเอง ในโลกที่ทุกคนกำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือด การมีตัวตนที่โดดเด่นและเป็นที่จดจำอาจเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าความสามารถ คุณอาจจะกำลังคิดว่า แต่ฉันไม่ใช่คนดัง ฉันไม่ได้มีชื่อเสียงขนาดนั้น แต่ความจริงก็คือทุกคนสามารถสร้างแบรนด์ของตัวเองได้ ในระดับของตัวเอง คุณเคยสังเกตไหมครับว่าในที่ทำงานของคุณ มีคนบางคนที่ทุกคนรู้จัก ทุกคนนึกถึง เวลาที่ต้องการความช่วยเหลือในบางเรื่อง คนเหล่านั้นคือคนที่มีแบรนด์ตัวเอง พวกเขาเป็นที่รู้จักในฐานะผู้เชี่ยวชาญในบางเรื่อง บทเรียนที่ 3 การควบคุมเรื่องเล่าของตัวเอง ในยุคที่ทุกคนสามารถพูดถึงคุณได้ในโลกออนไลน์ การเป็นคนกำหนดเรื่องราวของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าคุณไม่เล่าเรื่องของตัวเอง คนอื่นจะเป็นคนเล่าแทนคุณ และเรื่องราวที่พวกเขาเล่า อาจไม่ใช่เรื่องที่คุณอยากให้ผู้อื่นได้ยิน คุณอาจจะคิดว่า แต่ฉันไม่ใช่คนชอบโพสต์เรื่องส่วนตัวในโซเชียล แต่การควบคุมเรื่องเล่าไม่จำเป็นต้องหมายถึงการโพสต์ทุกเรื่องในชีวิต มันหมายถึงการที่คุณเลือกที่จะนำเสนอตัวเองอย่างตั้งใจ และมีกลยุทธ์ เมื่อคุณแนะนำตัวเองในที่ทำงานใหม่ คุณเลือกที่จะเน้นประสบการณ์และทักษะแบบไหน เมื่อคุณออกเดท คุณเลือกที่จะเล่าเรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวเอง นั่นคือการควบคุมเรื่องเล่าในระดับหนึ่งแล้ว และบทเรียนสุดท้ายที่สำคัญมากๆ คือ การใช้ภาษาที่สร้างความเชื่อมั่น ทรัมป์ใช้ภาษาที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เด็ดขาดและมีพลัง เขาไม่พูดว่าเราอาจจะทำได้ แต่พูดว่าเราจะทำ เขาไม่พูดว่านี่เป็นความคิดที่น่าสนใจ แต่พูดว่านี่คือความคิดที่ดีที่สุด เอาละครับท่านผู้ฟังมาดูกันว่าเราจะนำบทเรียนเหล่านี้ไปใช้ได้อย่างไรในชีวิตจริงของเรา 1. เปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลว แทนที่จะโทษตัวเองหรือคิดว่าฉันไม่เก่งพอ ลองเปลี่ยนเป็น ฉันเพิ่งได้ข้อมูลที่มีค่าว่าอะไรที่ไม่ได้ผล ตอนนี้ คุณอาจเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่า คนที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ล้วนแล้วแต่เคยล้มเหลวมาอย่างยิ่งใหญ่เช่นกัน แต่พวกเขาไม่ยอมหยุดที่ความล้มเหลว 2. สร้างแบรนด์ตัวเองอย่างมีกลยุทธ์ คุณไม่จำเป็นต้องแปะชื่อตัวเองบนตึกสูงเหมือนทรัมป์ แต่คุณสามารถสร้างตัวตนที่ชัดเจนและโดดเด่นได้ในแบบของคุณเอง เริ่มต้นจากการถามตัวเองว่า ฉันอยากให้คนอื่นนึกถึงอะไร เมื่อพวกเขานึกถึงฉัน ฉันมีความเชี่ยวชาญพิเศษในด้านไหน อะไรคือคุณค่าหลักที่ฉันยึดถือ แล้วนำสิ่งเหล่านี้มาสร้างเป็นภาพลักษณ์ที่คนอื่นจะจดจำ 3. เลือกใช้ภาษาที่สร้างความเชื่อมั่น แทนที่จะพูดว่าผมคิดว่าผมอาจจะ หรือถ้าเป็นไปได้ลองเปลี่ยนเป็น ผมมั่นใจว่าผมจะ เมื่อเราทำสำเร็จในที่ประชุม เวลาที่คุณนำเสนอไอเดีย แทนที่จะพูดว่า นี่เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อาจจะไม่ถูกก็ได้ ลองเปลี่ยนเป็นจากประสบการณ์และการวิเคราะห์ของผม ผมเชื่อว่าวิธีนี้จะสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับโครงการของเรา ผมได้ศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และผมมั่นใจว่านี่คือแนวทางที่เหมาะสมที่สุดจำไว้ว่า ภาษาที่คุณใช้สะท้อนถึงความมั่นใจในตัวเอง และความน่าเชื่อถือ เมื่อคุณพูดอย่างมั่นใจ ผู้อื่นก็จะมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณนำเสนอมากขึ้นด้วย 4. อย่ากลัวที่จะเป็นตัวของตัวเอง คุณผู้ฟังครับ เรามักถูกสอนให้กลมกลืนไปกับคนอื่น เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของสังคม แต่ลองดูสิครับ คนที่โดดเด่นและประสบความสำเร็จในทุกวงการล้วนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เวลาที่คุณเปิดทีวีดูรายการเกมโชว์ คุณสังเกตไหมครับว่า พิธีกรที่ประสบความสำเร็จล้วนแล้วแต่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร บางคนตลก บางคนมีความจริงจัง บางคนอบอุ่นเป็นกันเอง แต่ไม่มีใครเป็นแบบกลางๆ ที่ไม่มีจุดเด่นเลย ผมเชื่อว่าทุกคนมีความเป็นตัวเองที่พิเศษ แต่เรามักจะกลัวที่จะแสดงมันออกมา เพราะกลัวว่าคนอื่นจะไม่ชอบ จะดูแปลก หรือไม่เป็นที่ยอมรับ แต่ความจริงก็คือ โลกนี้มีคน 8,000 ล้านคน คุณไม่มีวันทำให้ทุกคนชอบคุณได้ แต่คุณสามารถเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองได้ และเมื่อคุณเป็นตัวคุณเอง คนที่ชื่นชอบในความเป็นตัวคุณ จะถูกดึงดูดเข้ามาหาโดยอัตโนมัติ 5. เรียนรู้เทคนิคการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เวลาที่คุณถูกวิจารณ์หรือถูกโจมตี แทนที่จะมองว่ามันเป็นเรื่องแย่ ลองเปลี่ยนมุมมองดูว่า นี่อาจเป็นโอกาสให้คุณได้แสดงศักยภาพและจุดยืนของคุณ ผมเคยทำงานกับบริษัทแห่งหนึ่งที่ถูกลูกค้าวิจารณ์อย่างหนักในโซเชียลมีเดีย แทนที่เราจะเงียบหรือแก้ตัวไปเรื่อยๆ เราตัดสินใจออกมาตอบอย่างตรงไปตรงมา ยอมรับข้อผิดพลาด และแสดงให้เห็นว่าเรากำลังแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ผลลัพธ์ที่ได้คือ แทนที่จะเสียลูกค้า เรากลับได้รับความเชื่อมั่นมากขึ้น เพราะคนเห็นว่าเราเป็นองค์กรที่กล้ายอมรับความผิดพลาดและพร้อมแก้ไข ซึ่งหายากมากในยุคนี้ คุณผู้ฟังครับ จากนี้ผมอยากชวนคุณไปดูวิธีปฏิบัติที่คุณสามารถเริ่มทำได้ทันที เพื่อนำหลักการของทรัมป์มาใช้ในชีวิตประจำวันแม้คุณจะไม่เห็นด้วยกับนโยบายหรือความคิดของเขา แต่เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเขาเป็นนักสื่อสารและนักสร้างแบรนด์ที่ยอดเยี่ยม วิธีปฏิบัติที่สามารถเริ่มทำได้ทันที วิธีแรกเปลี่ยนวิธีพูดกับตัวเอง คุณสังเกตไหมครับว่า เวลาที่เราทำอะไรผิดพลาด เรามักจะพูดกับตัวเองในเชิงลบ ฉันโง่จริง ๆ ฉันไม่เหมาะกับงานนี้เลย ฉันไม่มีวันทำได้ดีเท่าคนอื่น แต่ทรัมป์ไม่เคยพูดกับตัวเองแบบนั้น เขาเลือกที่จะพูดแต่สิ่งที่เสริมพลังให้ตัวเอง ฉันทำได้ดีที่สุด ฉันเก่งกว่าใครๆ ฉันมีประสบการณ์มากกว่า คุณผู้ฟังอาจรู้สึกเหมือน การพูดแบบนี้เป็นการหลอกตัวเอง แต่นักจิตวิทยาหลายคนพบว่า สมองของเราไม่สามารถแยกแยะได้ระหว่างความจริงกับสิ่งที่เราบอกตัวเองซ้ำๆ คุณเคยได้ยินคำว่า self fulfilling prophecy ใช่ไหมครับ เมื่อคุณเชื่อว่าตัวเองจะล้มเหลว คุณจะหาทางทำให้มันล้มเหลวจริง ๆ และในทางกลับกัน เมื่อคุณเชื่อว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จ คุณจะทำทุกอย่างเพื่อให้มันเป็นจริง ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ผมขอให้คุณผู้ฟังเริ่มพูดกับตัวเองใหม่ทุกเช้าเมื่อคุณตื่นนอน ลองพูดกับตัวเองว่า วันนี้ฉันจะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเอง ฉันพร้อมเผชิญทุกความท้าทาย ฉันมีทักษะและความสามารถมากพอที่จะจัดการกับทุกอย่างได้ คุณอาจจะรู้สึกแปลกๆในตอนแรก แต่เมื่อคุณทำมันซ้ำๆทุกวัน สมองของคุณจะเริ่มเชื่อ และคุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง วิธีที่ 2 เปลี่ยนวิธีพูดในที่สาธารณะ ลองสังเกตนะครับว่า เวลาที่เราต้องพูดในที่ประชุมหรือนำเสนองาน เรามักจะใช้คำพูดแบบไหน ผมขอเสนอความคิดเห็นนะครับ ถ้าทุกคนเห็นด้วย อันนี้เป็นแค่ไอเดียนะครับ อาจจะไม่ถูกก็ได้คำพูดเหล่านี้อาจฟังดูสุภาพ แต่มันเป็นลดทอนความน่าเชื่อถือของเรา ลองเปลี่ยนมาใช้ภาษาแบบที่ทรัมป์ใช้ ผมเชื่อมั่นว่าแผนนี้จะให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดจากประสบการณ์ของผม สิ่งที่จะได้ผลคือ ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องหยาบคายหรือก้าวร้าว แต่คุณสามารถพูดด้วยความมั่นใจและชัดเจนได้ โดยไม่ต้องลดทอนคุณค่าของตัวเอง ผมมีเพื่อนคนหนึ่งครับ เธอเป็นผู้หญิงที่เก่งมาก แต่เวลาเสนอความคิดในที่ประชุม เธอมักจะขึ้นต้นประโยคด้วย นี่อาจจะเป็นไอเดียที่ไม่ดีนะคะ แต่ผมเลยแนะนำให้เธอปรับวิธีพูดใหม่ เมื่อเธอเริ่มพูดด้วยประโยคจากการวิเคราะห์ข้อมูล ดิฉันพบว่า หรือแผนนี้จะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายได้ เพราะผลลัพธ์ที่ได้คือ คนในที่ประชุมเริ่มรับฟังและให้ความสำคัญกับความคิดของเธอมากขึ้น คุณผู้ฟังครับ แม้ทุกคนจะรู้ว่าเราไม่สามารถมั่นใจได้ 100%ในทุกเรื่อง แต่การแสดงความไม่มั่นใจออกมาตั้งแต่ต้น จะทำให้คนอื่นไม่มั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังจะพูดด้วย วิธีที่ 3 สร้างตัวตนที่โดดเด่นในแบบของคุณ ผมไม่ได้บอกให้คุณต้องเปลี่ยนทรงผมเดียวกับทรัมป์หรือใส่สูทสีเดิมทุกวันนะครับ แต่การมีเอกลักษณ์บางอย่างที่ทำให้คนจดจำคุณได้เป็นสิ่งสำคัญมาก คุณอาจจะเริ่มจากอะไรง่าย ๆ เช่น การแต่งตัวในสไตล์เฉพาะของคุณ การใช้คำพูดประจำตัว หรือการมีมุมมองที่แตกต่างในบางเรื่อง ผมเคยทำงานกับผู้จัดการท่านหนึ่ง เขาจะใส่เนคไทสีแดงทุกครั้งที่มีการประชุมสำคัญ จนทุกคนในบริษัทรู้ว่าถ้าวันไหนเห็นเขาใส่เนคไทสีแดง แสดงว่าวันนั้นมีการประชุมใหญ่แน่นอน นี่เป็นแค่รายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ แต่มันทำให้เขามีเอกลักษณ์และเป็นที่จดจำ วิธีที่ 4 กล้าที่จะตอบโต้เมื่อถูกโจมตี ในวัฒนธรรมไทย เราถูกสอนให้อดทนให้อภัย ไม่ต่อปากต่อคำ ซึ่งในหลายสถานการณ์ก็เป็นสิ่งที่ดี แต่บางครั้งการไม่ตอบโต้เลย ก็อาจทำให้คนอื่นมองว่าเรายอมรับในสิ่งที่ถูกกล่าวหา ทรัมป์สอนเราว่า เมื่อคุณถูกโจมตีอย่างไม่เป็นธรรม คุณมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองแต่ต้องทำอย่างฉลาด ผมไม่ได้บอกให้คุณด่ากลับ หรือใช้ความรุนแรงนะครับ แต่คุณควรแสดงจุดยืนของตัวเองอย่างชัดเจน ผมไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูด และนี่คือข้อเท็จจริง หรือผมเข้าใจว่าคุณอาจจะมองต่างจากผม แต่ข้อมูลที่ผมมีคือ คุณผู้ฟังครับ อย่าลืมว่า การนิ่งเฉยในบางครั้งอาจถูกตีความว่าคุณไม่มีคำตอบ หรือยอมรับในสิ่งที่ถูกกล่าวหา และวิธีสุดท้ายที่อยากแบ่งปันกับคุณผู้ฟังวันนี้คือ การมองความล้มเหลวเป็นข้อมูล ไม่ใช่การตัดสินคุณค่า ลองนึกย้อนไปถึงความล้มเหลวครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ มันอาจจะเป็นการถูกเลิกจ้าง ธุรกิจที่ล้มละลาย การสอบไม่ผ่าน หรือความสัมพันธ์ที่จบลง คุณรู้สึกอย่างไรในตอนนั้น คุณมองตัวเองอย่างไร หลายคนมักจะคิดว่าฉันล้มเหลว เท่ากับฉันเป็นคนล้มเหลว นี่คือความเข้าใจผิดที่อันตรายมาก ความจริงก็คือฉันล้มเหลวในครั้งนี้ เท่ากับฉันได้เรียนรู้ว่าอะไรที่ไม่ได้ผล และนั่นหมายความว่า คุณเพิ่งค้นพบอีกหนึ่งวิธีที่ไม่ได้ผล ซึ่งนำคุณเข้าใกล้วิธีที่ถูกต้องอีกก้าวหนึ่ง ตอนนี้คุณผู้ฟังอาจกำลังคิดว่า แต่ทรัมป์เป็นคนมีอำนาจและมีเงิน เขาทำอะไรก็ได้ แต่ฉันเป็นแค่คนธรรมดา ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นนะครับ แต่อย่าลืมว่าทรัมป์ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับความสำเร็จทั้งหมดที่เขามี เขาต้องผ่านความล้มเหลวมามากมาย ล้มละลายหลายครั้ง ถูกเย้ยหยัน ถูกวิจารณ์ แต่สิ่งที่ทำให้เขาแตกต่าง คือเขาไม่ยอมให้ความล้มเหลวเหล่านั้นมาหยุดเขา คุณผู้ฟังครับ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของพอดแคสต์วันนี้แล้ว ผมอยากทบทวนสิ่งสำคัญที่เราได้พูดถึงกันมา การสร้างตัวตนที่โดดเด่น ทรัมป์สร้างแบรนด์ของตัวเองอย่างชัดเจน จนทุกคนจดจำได้ การใช้ภาษาที่สร้างความเชื่อมั่น พูดอย่างมั่นใจตรงไปตรงมา และใช้คำพูดที่เข้าใจง่าย ความกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง ไม่พยายามเปลี่ยนตัวเองให้เป็นที่ยอมรับของทุกคน ความสามารถในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส เมื่อถูกโจมตีไม่หลบหนี แต่ใช้มันเป็นเวทีแสดงจุดยืน การมองความล้มเหลวเป็นเพียงข้อมูล ไม่ใช่การตัดสินคุณค่าของตัวเอง การไม่ยึดติดกับความคิดเห็นของคนอื่น ทรัมป์มุ่งเน้นที่เป้าหมายของตัวเอง โดยไม่สนใจเสียงวิจารณ์ และการสร้างเรื่องเล่าของตัวเอง ทรัมป์เป็นคนควบคุมการรับรู้ของผู้อื่นที่มีต่อเขา ไม่ปล่อยให้คนอื่นเป็นคนกำหนด คุณผู้ฟังครับ เมื่อคุณเริ่มนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างน่าประหลาดใจ คุณจะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น กล้าที่จะแสดงความคิดเห็น กล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งที่คุณเชื่อ คนรอบข้าง จะเริ่มเห็นคุณในแบบที่แตกต่างออกไป พวกเขาจะเริ่มรับฟังสิ่งที่คุณพูดมากขึ้น นับถือในความคิดของคุณมากขึ้น และสิ่งสำคัญที่สุด คุณจะไม่กลัวความล้มเหลวอีกต่อไป คุณจะมองมันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่ความสำเร็จ ไม่ใช่จุดจบของทุกอย่าง ผมเคยคุยกับผู้ประกอบการหลายคนที่ประสบความสำเร็จ และพวกเขามักจะบอกว่าสิ่งที่แยกพวกเขาออกจากคนอื่น ไม่ใช่ความฉลาดหรือโชคดี แต่เป็นความพร้อมที่จะล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกว่าจะได้สูตรที่ถูกต้อง ตอนนี้ผมอยากท้าคุณผู้ฟังให้ลองทำสิ่งนี้ในอาทิตย์ถัดไป 1. ทุกเช้า เมื่อคุณตื่นนอน ใช้เวลาสัก1 นาทีพูดกับตัวเองในกระจกด้วยประโยคที่เสริมพลัง วันนี้ฉันจะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ฉันพร้อมเผชิญทุกความท้าทาย ฉันมีคุณค่าและความสามารถ 2. ในการประชุมหรือการสนทนาครั้งต่อไป สังเกตวิธีการพูดของคุณและพยายามตัดคำว่า อาจจะ น่าจะ คิดว่าออกไป พูดให้ชัดเจนและมั่นใจขึ้น 3. เมื่อคุณเจอกับความล้มเหลวหรือคำวิจารณ์แทนที่จะรู้สึกแย่ให้ถามตัวเองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้ ฉันจะใช้มันเป็นโอกาสได้อย่างไร ลองทำสิ่งเหล่านี้เป็นเวลา 7 วัน และสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังครับ ผมอยากฟังประสบการณ์ของคุณ หลังจากที่คุณได้ลองนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ คุณสามารถแชร์ความคิดเห็น ประสบการณ์ หรือคำถามของคุณได้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ผมเชื่อว่าการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันจะช่วยให้เราเติบโตไปด้วยกัน และบางทีเรื่องราวของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น ที่กำลังเผชิญกับความท้าทายคล้ายๆกัน และก่อนจะจบพอดแคสต์ในวันนี้ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากได้เทคนิคการพัฒนาตัวเองแบบที่นำไปใช้ได้จริง ผมอยากชวนคุณกดติดตามช่อง Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต กดไลค์คลิปนี้ และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณที่อาจกำลังต้องการแรงบันดาลใจเพื่อไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค คุณผู้ฟังครับจำไว้นะครับว่า ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นจุดเริ่มต้นใหม่เสมอ ถ้าคุณไม่ยอมแพ้ไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคหนักแค่ไหน สุดท้ายแล้วความสำเร็จจะเป็นของคุณอย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ